สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับ NETA V นะครับ NETA V ปี 2023 นะครับ รถสวยมากๆนะครับ รถสวยเครื่องดีขับขี่ดี ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องดีขับดีนะ ใครที่ชอบประหยัดประหยัดนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ NETA V ปี 2023 ไมล์วิ่งมาแค่ 56,000 โลนะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยเลยภายในสวยสะอาดชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน NETA V1 นะครับ เอาไปขับเอาไปขี่เอาไปใช้งานนะครับงบเบาๆเลยนะครับแสนกว่าบาทนะครับ ได้รถปี 2023 ไปใช้งานนะครับ ประหยัดมากนะครับ รถไฟฟ้านะเป็นรถที่น่าใช้นะครับนะ สำหรับใครที่ไว้ใช้งานวิ่งรับส่งลูกหลานไปโรงเรียนนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับคันนี้นะ ชาร์จแบตทีนึงครับวิ่งได้ยาวเลย มาดูภายในนะครับรถ 56,000 โล ภายในก็จะสวยๆอย่างนี้แหละครับ เบาะเบอะสวยๆตึงๆนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่มาเรียบร้อยนะครับ นี่ไมล์56,000 กิโลนะครับ สวยมากนะครับ สวยเลยนะครับรถสวยเลยถุงพลาสติก ยังไม่แกะนะครับ หน้าจอพร้อมใช้งานครับคันนี้แผ่นเพจเลเวลมีมาให้ครบเรียบร้อยนะครับนะ เอาไปใช้งานราคาเบาๆเลยนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ นี่นะครับ ซื้อไปใช้งานไปขับไปขี่กว้างขวางนะครับ ไม่เล็กนะครับ กว้างขวางนะครับ สะดวกนั่งสะดวกสบายนะครับ รถเดิมๆห้องคงเครื่องเดิมๆนะครับ ใช้งานปกติเลยคันนี้ภาษี68ธันวานะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนทันทีนะครับ มีเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ เอาไปขับเอาไปขี่เอาไปใช้งานได้สบายๆนะครับ นี่ภายในสวยมากครับภายใน ถุงพลาสติก นะครับ เบาะสวยๆนะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับรถนะ เอาไปขับเอาไปใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะครับคันนี้อ่ะให้ชมภายในอ่ะสีสัน 99% นะครับ สวยเลยนะครับ เอาไปราคาเบาๆนะครับ 189,000 บาทพอนะครับ ได้รถปี 2023 ไปใช้งานนะครับ 189,000 บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับ เอาไปขับเอาไปขี่เอาไปใช้งานนะครับ ท่านใดสนใจมาลองขับมาลองขี่มาลองดูรถได้นะครับ เอาไปเลยนะครับ 189,000 บาทนะครับ สนใจก็ดูรถพิกัดอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ 0816199663 นะครับ มาดูมาลองขับต่อรองราคาได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนทันทีนะครับคันนี้นะโอเคขอบคุณครับ